หมูป่าตัวนี้ถูกเลี้ยงมาโดยพ่อหมา โตมาเลยเข้าใจว่าตัวเองก็เป็นน้องหมาเหมือนกัน วันนั้นเธอไปเจอลูกหมูป่าที่เกิดมาได้ไม่กี่ชั่วโมงตรงสวนหลังบ้าน เธอนั้นพยายามหาแม่หมูป่า แต่หายังไงก็หาไม่เจอ เหมือนแม่หมูป่าได้ทิ้งตัวที่อ่อนแอไว้ เธอเลยจำเป็นต้องเก็บมาเลี้ยงไว้ ลูกหมูป่าครั้งแรกที่เจอน้องหมาชื่อบิวบิว ก็เข้าใจทันทีว่าเป็นพ่อตัวเอง เลยวิ่งเข้าหาแบบไม่กลัวอะไร พ่อบิวบิวพอเห็นลูกหมูป่ากำพร้าก็รับเป็นลูกทันที ใจเย็นและอ่อนโยนกับลูกหมูป่ามาก ลูกหมูป่าไม่ทันได้หย่านมก็รู้ได้ทันทีว่าต้องกินข้าวยังไง เพราะมีพ่อบิวบิวทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ทุกครั้งที่ถึงเวลากินข้าว พ่อบิวบิวไม่เคยหวงข้าวในถ้วยตัวเองเลย จะรอให้ลูกหมูป่ากินให้อิ่มก่อน พ่อบิวบิวนั้นไม่เคยปล่อยให้ลูกหมูป่าอยู่ละสายตา ทั้งสองอยู่ใกล้ชิดด้วยกันไม่เคยห่าง ทำอะไรก็ทำด้วยกัน และชอบนอนกอดกันทุกวันไม่เคยเบื่อ จนลูกหมูป่าแทบจะสิงร่างพ่อบิวบิว พอลูกหมูป่าโตเป็นหนุ่ม เธอนั้นถึงอยากปล่อยให้เป็นอิสระในป่าแต่ก็ทำไม่ได้ เพราะที่ศรีลังกานั้นมีนักล่าหมูป่าไปทำเป็นอาหารเยอะมาก เธอเลยเต็มใจที่จะเลี้ยงไว้ตลอดไป เลยได้สร้างบ้านให้ลูกหมูป่าเป็นของตัวเองไว้นอกบ้าน ลูกหมูป่าจะได้วิ่งเล่นอย่างอิสระในสวนตามที่ต้องการ แต่ลูกหมูป่านั้นโตมาถึงตัวจะใหญ่แค่ไหนก็ตาม ก็ยังคิดว่าตัวเองเป็นลูกหมาน้อยเหมือนพี่ๆทุกตัว ทำอะไรก็ทำเหมือนกับพี่ๆ แถมยังคิดว่าตัวเองยังเป็นลูกน้อยของพ่อบิวบิว เลยจะคอยอยู่ใกล้พ่อบิวบิว ให้พ่อบิวบิวดูแลตลอดเวลา